พระราชพรหมยาน วีระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนานิกายเถรวาทฝ่ายมหานิกายเจ้าอาวาสวัดท่าซุง วัดจันทาราม จังหวัดอุทัยธานี คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ คาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโย พุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติจฉามิ คาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้น เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโย พุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโย พุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ลือ บูชาเก้าจบตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด เคล็ดวิชานี้ใช้ได้ผลมามากมายทั้งคนที่ตกงานหางานทำไม่ได้คนที่เป็นหนี้สินสิ้นหวังในชีวิตหากท่านทำได้ครบถ้วนทุกประการที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำแล้วรับรองว่าจะได้รู้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยตัวเอง